สวัสดีครับนักเรียนชั้นป หก นะครับในวิชาคณิตศาสตร์นะครับ สำหรับในวิชานี้นะครับครูก็จะมา ทบทวนในเรื่องของการหาตัวประกอบของจำนวนนับนะครับ ในบทที่หนึ่งซึ่งมีทั้งหมดสามวิธีนะครับ ในรูปแบบของการคูณตัวประกอบ การคูณตัวประกอบ การเขียนแผนภาพ และการตั้งหารสั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า ทำยังไงนะครับ การแยกตัวประกอบนะครับ ตัวอย่างก็คือสองแยกตัวประกอบเป็นสิบคูณสอง หรือ บางคนอาจจะคิดได้ว่ายี่สิบแยกเป็นห้าส่วนสี่ก็ได้ครับ แต่ อันนี้จบหรือยังยังไม่จบเพราะสิบสามารถแยกได้ต่อใช่ไหมสิบเราสามารถสามารถ แยกเป็นจำนวนต่อไปได้ สี่ก็แยกเป็นจำนวนต่อไปได้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับตัวอย่าง สิบแยกเป็นห้าคูณสองนะครับ แล้วก็สี่แยกเป็นสี่คูณสองนั่นเองนะครับ ดังนั้นยี่สิบจึงเขียนในจึงเขียนได้ว่าห้าคูณสองคูณสองนะครับ ก็คือการแยกตัวประกอบโดยวิธีการคูณนั่นเอง นะครับ อันนี้มาดูสี่สิบแปดนะครับ แยกตัวประกอบโดยวิธีการคูณเหมือนกัน สี่สิบแปดแยกเป็นแปดคูณหก แปดสามารถแยกได้ไหมครับ แยกได้ต่ออีกก็คือสี่คูณ สี่คูณสองใช่ไหมหกแยกได้ต่ออีกก็คือสามคูณสองต่อไปมาดูสี่ สี่ยังสามารถแยกได้ใช่ไหมครับ ส่วนสี่ สองตัวนี้ยกมาเลยสามยกมาเลยสองก็ยกมาเลยดังนั้น ข้อนี้จึงตอบว่าสองคูณสองคูณสองคูณสามคูณสองแต่เราเห็นไหมครับว่าสองมีหลายจำนวนเลย มีทั้งหมดสี่ตัว ก็กลายเป็นสองยกกำลังสี่คูณสามนะครับ ก็คือจำนวนสองมีกี่ตัวในตัวอย่างบอกว่าสองมีสามตัว จึงเขียนว่าสองกำลังสามแต่ในคำตอบของเราสองมีทั้งหมดสี่ตัวจึงเป็นสองกำลังสี่คูณด้วยสามเพราะสามมีตัวเดียวนะครับ ต่อไปการแยกตัวประกอบโดยวิธีการตั้งหารสั้น สี่สิบแปด หารด้วยอะไรครับ เอาง่ายๆเลยก็คือหารด้วย อันดับแรกคือแม่ง่ายสุดก็คือแม่สองใช่ไหมสี่สิบแปดหารสองได้ยี่สิบสี่ หารได้อีกไหมหารได้อีกก็หารสองอีกเหมือนเดิม ยี่สิบสี่หารสองเหลือสิบสอง สิบสองหารสองอีกก็เหลือหกหารได้ต่อไหมหารต่อได้ก็คือหารด้วย สอง สอง หกหารสองเหลือสาม สามหารอะไรได้อีก ถ้าสามหารสามจะเหลือหนึ่งงั้นเราไม่ต้องหารต่อก็ได้ครับ จึงกลายเป็นสองกำลังสี่คูณสามเพราะสองมีทั้งหมดกี่ตัว สองมีทั้งหมดสี่ตัวใช่ไหมแล้วก็สองกำลัง สี่ประมาณสามมีอยู่หนึ่งตัวเราก็เอามาเขียน ครับต่อไปการแยกตัวประกอบ ด้วยวิธีแผนภาพต้นไม้อันนี้ อันนี้ง่ายนะครับ เดี๋ยวนักเรียนจะได้ทำในใบงานด้วยอันนี้นะครับ เราก็มาดูว่าสี่สิบแปดอะไรคูณกันได้สี่สิบแปดตัวอย่างคือแปดคูณหกได้สี่สิบแปดใช่ไหมแปดคูณหกได้สี่สิบแปด แปดแยกต่อได้ไหมได้เพราะ เพราะสี่คูณสองจะได้แปดแยกต่อได้ หกแยกต่อได้ไหมได้ครับสามคูณสองจะได้หก สี่ สี่ยังแยกต่อได้เพราะสองคูณสองได้สี่แต่ แต่สองแยกต่อได้ไหมไม่ได้เพราะไม่มีอะไรคูณก็ได้สองแล้วหนึ่งไม่หนึ่งไม่เอานะครับสามแยกต่อไม่ได้แล้วสองแยกต่อไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นคำตอบคือสองยกกำลังสี่คูณสาม